ค่ะ
พระคาถาเหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องพระคาถาวิ่งคัดมาจังเลยเกี่ยวกับเงินเงินทองทองคัดมาจังเรียกโชคเรียกทรัพย์เรียกอะไร
ค่ะ แต่ไม่มีความรู้สึก
แต่ไม่มีความรู้สึกไม่มีความศรัทธาไม่มีอะไรท่องเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถูก สวดไปงั้น ถูกต้องเลยพี่โอ
งงแงงงงแงงไปเรื่อยๆคุณไม่ได้หรอกครับผมบอกให้เลยถ้าคุณมีศรัทธาขึ้นมาหน่อย
ใช่ค่ะ
คุณเข้าใจไหมว่าการที่โฟกัสจิตเข้าไปอะเข้าไปตรงจุดนั้นนะว่าคุณจะต้องมีเงิน1 ล้าน คุณทำให้ได้คุณทำให้ได้อย่างจิตใจที่คุณคิดอะนั่นแหละมันจะมาเร็วมากอย่างพระคาถาที่ มีพรสวดอะไรนะ พระคาถาเงินล้านไหม
ใช่ค่ะพระคาถาเงินล้านแล้วก็คือครูก็สวดบทคาถาเรียกทรัพย์นะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะอันนี้จะเป็นคาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋าเรียกเงินเข้าบ้านนะคะ
อืม ครับเพราะว่า ครับ อ้าวแล้วพี่พรลองตั้งใจแบบ
แล้วก็คาถาเงินล้าน
ลองตั้งใจแล้วสวดดิ
พุทธังเหรอ
อ่า
พุทธังอ๋อไม่คือ
หมายถึง ลองทำท่าลองตั้งใจ
อ๋อก็ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ
อืม อ่า
แต่จิตต้องเชื่อ
ครับ
คือความตั้งใจไม่ใช่หน้าตั้งใจนะคะ
อืม
ความตั้งใจหมายถึงตั้งใจภายใน
ใจ ครับ
ครูอาจจะติดปากอยู่แล้วนะคะแต่เวลาจะสวดใครฟังบางทีมันต้องตั้งสติเหมือนที่พี่อูพูดเมื่อกี้ลองตั้งสติซิอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราอ่ะสวดเยอะ
ครับใช่ นั่นแหละถึงจะบอกทุกคนไง
ใช่ครูสวดเยอะ
ถ้าคุณมีสติมีสมาธิมีศรัทธาเนี่ย คำบริกรรมคาถาของคุณออกไปเนี่ย เขาจะมีผลในตัวของอักขระของเขา
ค่ะ ค่ะ
มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธามีความเชื่อถือ
ค่ะ
มันถึงจะเกิดผลนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วจิตใจไปไหนก็รู้ปากงุ้มเงี้ยมงุ้มเงี้ยมไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลหรอกครับเหมือนกับคุณพูดอย่างนี้แหละ
ใช่ ใช่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเวลาเรานึกขึ้นได้อะค่ะจิตเราอะโอ้โหวันหนึ่งจิตเราว่างเยอะมากเลยฮะหมายถึงจิตนะไม่ใช่หมายถึงสมองสมองนี่ไม่ค่อยว่างหรอกคุณคิดนั่นคิดนี่คิดนู่นเป็นเรื่องปกติแต่จิตเราอะค่ะจะว่างบ่อยนะเพราะว่าจิตว่างปุ๊บมันจะฟุ้ง
เนาะ ครับ อืม
ครูค่ะจะมีบทเบรกจิตตัวเองอย่างที่บอกค่ะเรานึกอะไรได้อะจิตมันจะสั่งอะค่ะอย่างเช่น พุทธังสรณังคัจฉามิที่ครูบอกคุณนะคะธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิวันหนึ่งไม่รู้กี่แบบไม่รู้ท่องเท่าไหร่อ่ะนับมือนับไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าพอจิตครูจะไหลหรือจิตอ่ะมันไวเนาะพี่เนาะครูจะรีบท่องเลยนะคะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่แบบนี้ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ครูรู้สึกแบบ
ครับ
เอาอีกแล้วจิตฟุ้งอีกแล้วครูก็พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะก็นำมาเงินนำมาทองนำมาของกินของใช้ของอยู่อะไรแบบนี้ค่ะหลั่งไหลมาคุณคิดดูนะของในบ้านครูเหลือกินเหลือใช้มากค่ะไม่รู้ใครต่อใครส่งมาโอ้ยคุณผลไม้เนี่ยแบบนับไม่ถ้วนเลยครูเนี่ยเอาไปทำบุญแจกพ่อแจกแม่แจกพี่แจกน้องผู้บริหารทุกคนได้กินหมด
ครับ
เนี่ยค่ะเพราะครูท่องคาถาบทนี้พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ นี่คือคาถาที่เรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์อะค่ะนะคะจิตมันไม่ฟุ้ง
ครับ
ใจมันเชื่อแล้วมีกินมีใช้